เออ
นี่ครับ ไฟโซลาร์เซลล์นะครับ อันนี้เป็นสี warm นะครับ ตัวนี้จะเป็นหนึ่งแถมหนึ่งนะครับ หกร้อยวัตต์เลย โอ้
ใช่ไหมน่ะ
สวยไหมสวยไหม
โอ้ใช่ใช่ สวยสวยสวยดีอยู่อย่างงี้ถึงขั้น
เอาเอาไปติดลงรถเนาะ
อืมจะติดใส่ไฟหน้ามอเตอร์ไซค์นี่แหล้ว
เออ
<laughs>
บอกเลยสว่างอย่างกับกลางวัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาลองดูไฟก่อนนะครับ สี warm จริงไหมเดี๋ยวเดี๋ยวมาลองดูนะ นี่ครับ
โอ้ยเข้าตา
สี warm นะครับ สี warm เนี่ย เนี่ยครับ อันนี้เป็นชุด หกร้อย วัตต์นะครับ หนึ่งแถมหนึ่ง เป็นสี warm เหลืองๆอย่างนี้เลยครับ สบายตากว่าสีขาวมากเลย เรามาดูนะครับ ดูความสว่างของมัน ตัวนี้จะเปิดอยู่สองดวงนะครับ เป็นไงครับ ช่างสบายตาไหมครับ
ดีดีดีอย่างงี้ใส่แทนไฟหน้ามอเตอร์ไซค์ได้เลย
โอ้หนึ่งแถมหนึ่งนะครับ
รู้
ชุดนี้สนใจ
รู้ถ้าคู่ต่อสู้ฝั่งตรงข้ามจะต้องปิดไฟหนีเราแน่นอน
<laughs> สนใจสั่งซื้อได้นะครับ หนึ่งแถมหนึ่งนะครับ ชุดนี้